สวัสดีครับพี่น้องบงกช แชนแนล มื้อนี้สิมากินมะม่วงมะม่วงน้ำปลาหวานพี่น้อง ขึ้นฮอดบ้านแห้งก็เลยอยากมาซิมมะม่วงก็เลย มันบ่มีก็กินของเมืองนี่แหละสก่อนซิมมื้อก่อนเนาะพี่น้อง อืม ก็คือมะม่วงไทยกับมะม่วงแอฟริกาก็เลย ซื้อมาหน่วยแข็งๆว่าแม่นมันสิดิบสุกจ้อยพี่น้องบ่แซ่บเอเละอยู่อื้อจะมันใจให้กินมะม่วงน้ำปลาหวานกับบ่กินมันแซ่บ อือฮึ ส้ม ส้มบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย มันคือมะม่วงบ้านบ้านเฮา มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องพื้นฝรั่งให้ฟังจักคราว เมื่อวานนี้ติดไว้บ่ได้เว้านะมื้อนี้สิเว้า อันยายว่าอันให้ฟังตั้งแต่สมัยตะกี้ว่าเป็นหยังอัน อัน สามีเสียแล้วคือจังแต่งงานใหม่เป็นหยังคือจังต้องแต่งงานใหม่บ่แต่งบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่า สามียายคนแรกเสียเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือด อ่าป่วยบ่ถึงปีก็เสียชีวิตที่นี่ เงินบำนาญมันน้อย เมืองนี้สิเป็นบำนาญตกทอด สมมุติว่าเราแต่งงานปุ๊บสามีตาย เฮาเฮาสิได้บำนาญของเขา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันของเงินบำนาญของเขาบำนาญนี่แล้วแต่ผู้ใดทำงานดีทำงานบ่ดีเงินสิต่างกัน สิมากน้อยต่างกันแต่ละคนค่าบ่เท่ากันเขาเฮ็ดงานงานอิหยังเขาก็สิได้มีเงินบำนาญเบิดเมืองนี่เขาสิจ่ายเงินบำนาญเบิดบ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาเมืองไทยสิมีเฉพาะข้าราชการที่ว่าต้องจ่ายเงินบำนาญเมืองนอกบ่แม่นเขาบ่แม่นข้าราชการเขาก็จ่ายแต่ว่า บริษัทจะต้อง จ่ายครึ่งหนึ่งเขาก็จ่ายครึ่งหนึ่งจังซี้ คันทำงานเต็มเวลาเขาต้องมีบำนาญที่นี่สามีคนแรกของยายนั่นเขาบำนาญเขาหน่อย พอเขาตายไปปุ๊บมันยายก็มีปัญหาทันทีเพราะว่าบ่มีปัญหาเรื่องเรื่องอัน เรื่องใบหมอบ้านเฮาก็คือว่าประกันสังคมนั่นล่ะ มันต้องจ่ายทุกเดือนทีนี้พอเขาตายปุ๊บเนี่ยเขาก็ บำนาญหน่อยเขาก็โอเคเขาก็หักหน่อยแต่ว่าเขาก็มีประกันสังคมอยู่แต่ว่าค่าครองชีพมันสูงเขาอยู่บ่ได้อืมเขาอยู่บ่ได้เพราะว่าเขาต้องหาอนาคตให้เจ้าของวันเถาะพี่น้องก็เลยจำเป็นต้อง แต่งงานใหม่แต่งงานใหม่เขาต้องหาผู้ชายที่ว่าเขาเงินบำนาญดีจังหน่อยหรือว่าเขามี ฐานะจังหน่อยที่สามารถเลี้ยงดูเขาได้เพราะแต่ก่อนยายมายายบ่ได้ทำงานเต็มเวลา คือว่าทำงานแค่ Minijob คือครึ่งเวลาคือสี่ร้อยห้าสิบยูโรจังซี้มันบ่ได้เสียภาษีสมัยตะกี้ก็คือว่า อ่า หกร้อยสามสิบมาร์กสมัยตะกี้เนาะ มันก็เลยต้องลำบากจังหน่อย บัดนี้ก็เลยว่าต้องมาแต่งงานใหม่เป็นหยังต้องแต่งแต่งเพราะว่าถ้าเขาเป็นหยังเฮาก็สิมีสิทธิ์ตามกฎหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินบำนาญหรือของทรัพย์สินอิหยังต่างๆนี่ล่ะมาเว้าสู่พี่น้องฟังสายฝอต้องเตรียมตัว อันนี่ล่ะถ้าเป็นหยังคือจังต้องหาอนาคตให้เจ้าของซั่นอยู่บ่ได้ เฮาเฒ่าไปหน้าเฮาต้องทำงานหนักแล้วก็ มื้อนี้เอาพ่อหอมปากหอมคอเท่านี้สก่อนมื้อละมื้อหน้าบ่ใหม่เนาะพี่น้องเนาะเท่านี้แหละเด้อบงกช แชนแนล ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ